สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับเกมนักสืบหลอนกันอีกแล้วนะ แล้วก็ในคลิปนี้จะเป็นคลิปแจกเซฟ เก้าเก้าเก้า นะครับ ก็จะเป็นแจกตังค์นะ ก็จะมีสองเซฟนะครับที่แนะนำนะ ก็จะมีเซฟได้เงินแบบรวยตั้งแต่ต้นเกมนะ ก็คือสำหรับคนที่อยากจะเล่นตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ เราจะรวยนะครับ ก็คือ เก้าเก้าเก้า ไปเลยเนาะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเอ่อเป็นตอนหน้าสุดของช่องเลยนะครับ อยากเล่นไปพร้อมกันก็มีเซฟตัวนั้นด้วยนะครับ อยู่ในมัดรวมเนาะอืมโอเคครับ ก็เดี๋ยวมาแจกกันในคลิปนี้นะ ส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝาก donate เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
สำหรับคนที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปเกมจีบสาวออกมาเยอะๆก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าในช่อง YouTube นี้ไม่ได้เปิดรับรายได้จาก YouTube แต่เปิดรับรายได้ที่เว็บปลาทองเท่านั้นนะ ก็ฝาก donate เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยแล้วกันนะ ส่วนสิทธิพิเศษในเว็บปลาทองก็จะมีเกมจีบสาวมาแนะนำนะ ก็จะมีแต่เกมเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้เลยนะสำหรับสมาชิกนะครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยนะ เดี๋ยวมาแนะนำก่อนนะว่ามันคือเซฟตัวไหนนะครับ ถ้าใครจะใช้เซฟนะครับ กดไปที่ตรงนี้โหลดเกมนะครับ นี่เลย และเซฟที่เป็นเงิน เก้าเก้าเก้า นะครับ ก็คือตัวแรกเลยนะ เลขหนึ่งนะ นี่มันจะมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม หลายอันนะ จะเป็นเลขหนึ่งตรงนี้นะ กดโหลดเกมนะ หนึ่ง แล้วก็อันแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเริ่มเกมนะครับ นี่ แล้วก็จะมีเซฟพวกนี้แหละที่เล่นตามช่องนะครับ ตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่างๆนะครับ นี่เลยตามนี้เลยนะ และถ้าตอนล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นตอนนี้ อันนี้จะเป็นตอนที่แคทเธอรีนมาที่บ้านเราแล้วก็กลับไปแล้วเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือพิชิตใจโซเฟียเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือก่อนที่เราจะเอ่อทำข้อสอบกับโซเฟียนั่นเองครับ นี่ถ้าใครดูตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นสองตอนนี้เนาะ อืม ประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเค และเอ่อวิธีใช้ง่ายมากนะ ก็แค่โหลดเกมนี่นะ อันนี้อันแรกนะ เดี๋ยวลอง test ดู นี่ อันนี้ก็คือ quest แรกของเกมเลยนะ ก็คือยังไม่ได้ทำอะไรนะครับพี่เอกก็แค่ฝันร้ายแล้วก็ตื่นขึ้นมาเลยเนาะ แล้วถ้าเราจะเช็คเช็คตรงนี้นะลูกกระเป๋า นี่ครับ โอ้โห เก้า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  โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ ตบมือให้ผมหน่อยแล้วกันนะ <laughs> นี่ยังไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่าง ยังไม่ทำ quest อะไรเลยนะครับ เงินเต็มแล้วนะ แล้วก็เซฟที่เหลือนะครับ นี่กดโหลดนะ อย่าเผลอกด save นะ มันจะสลับกันนะสองอันนี้นะ กดโหลดก่อน นี่กดโหลด อ่ะ แล้วก็ถ้าเซฟล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือโซเฟีย ไม่ใช่สิ <laughs> ใครวะเนี่ย เอ่อ แคทเธอรีนได้กลับไปแล้ว อ่ะ กดตรงนี้ แล้วก็โหลด นี่ แคทเธอรีนกลับไปแล้วครับ ก็จะมีเงินอยู่ในกระเป๋าด้วยนะครับ เก้าพันหกร้อย ด้วยเด้ เกมนี้ใช้ตังค์ไม่เยอะนะ แต่ว่าถ้ามีไว้ก็อุ่นใจนะครับ ส่วนวิธีหาเงินในเกมนี้ก็คือเข้าไปในคอมของเรา ตรงนี้ในห้องของเราเนาะ แล้วก็กดไปที่รูป เอ่อ โปลิสตรงนี้นะ นี่ แล้วก็ทำงานเนี่ย เราจะได้มา สามสิบ เหรียญอ่ะสามสิบเหรียญสามสิบบาท ทุกครั้งนะครับ วันละหนึ่งครั้งนะอืมแต่ว่าถ้าใครขี้เกียจทำก็ใช้เซฟของช่อง JOETHz ก็ได้นะครับ นี่เลยนี่นี่ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แหละง่ายๆนะครับ ในการใช้เซฟเก้าเก้าเก้าเนาะอืมส่วนวิธีติดตั้งก็ เออลืมบอกไป <laughs> วิธีติดตั้งบน พี ซี ครับง่ายมากก็แค่เอาเซฟน่ะไปวางไว้ที่เกม นี่แล้วก็เอามาวางไว้ที่เซฟง่ายมากนี่ไงแล้วก็วางทับไปเลย แต่ว่าถ้าใคร อยากจะเล่นของตัวเองนะครับ ก็แนะนำให้ backup ไว้ก่อนนะ ก็คือ ก๊อปของตัวเองนะไปเก็บไว้ที่อื่นก่อนนะ แล้วก็เอาของช่องไปใส่แทนประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะหลงมันจะลืมกันเนาะอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วนมือถือก็ทำเหมือนเกม Summer Time เลยนะครับนี่อย่างที่บอกไปนะ วิธีติดตั้งก็ง่ายจัดเลยนะ ก็แค่เข้าไปใน เอ่อ Android Data นะแล้วก็หาชื่อ ของเกมนี้เนาะที่เราเล่นอยู่นะครับ แล้วก็เอาเซฟไปวางนั่นแหละนะครับ แค่นั้นเลยนะ อืมง่ายจัดๆเลยโอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับนี่คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนเล่นกันต่อเนาะเกมนี้ยังไม่จบนะครับ น่าจะอีกยาวไกลเหมือนกันเนาะโอเคครับ ก็ฝาก donate เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม
สำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆ ก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม